เมื่อครั้งที่หลวงพ่อคำเขียน ยังมีชีวิตอยู่ หลายคนจะ รู้สึกว่าตนโชคดีหรือมีบุญนะที่ได้ พบท่าน แต่จะ เป็นบุญยิ่งกว่านะถ้าว่าได้ สนทนากับท่าน เพราะว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ยากกว่า เมื่อเทียบกับการ ได้พบท่านก็อาจจะพบท่านหรือเห็นท่านไกลๆแต่ว่าถ้าได้ สนทนากับท่านนะ อันนี้ อาจจะรู้สึกใกล้ชิดกว่า แล้วก็เลยรู้สึกว่ามีบุญมากกว่า แต่ว่าได้สนทนากับท่านนะ มันก็ยังไม่ดีเท่ากับการที่ได้ สนทนาธรรมหรือฟังธรรมจากท่าน เพราะการสนทนากับท่านก็อาจจะสนทนาเรื่องร้อยแปด อาจจะเรื่องวัดเรื่องวา เรื่องการสร้างกุฏิเสนาสนะ เรื่องการสร้างถนนสร้างทางซึ่งอันนี้หลวงพ่อท่านก็ใส่ใจ แต่ว่า มันจะดีกว่าหรือรู้สึกเป็นบุญมากกว่านะถ้าว่าได้สนทนาธรรมกับท่าน เพราะว่า เป็นเรื่องของชีวิตเป็นเรื่องของแก่นสาร ในการดำเนินชีวิตในการปฏิบัติ หรือถึงไม่ได้สนทนาธรรมกับท่านนะแต่ก็ได้ฟังธรรมจากท่าน อันนี้ก็ ยิ่งเป็นประโยชน์นะยิ่งเกื้อกูล มากกว่าเพียงแค่ได้พบท่านเห็นท่าน แต่ว่าเมื่อ ท่านได้จากไปแล้วนะ หลายคนก็ได้แต่ระลึกถึงท่าน การระลึกถึงท่านนี่ก็ เหมือนกับว่า ท่านไม่ได้อยู่ที่ไหนไม่ได้ไปไหนนะอยู่ในใจเรา แต่ถ้าว่าเราระลึกถึงแต่เพียงแค่ รูปขันธ์ หรือเห็นเป็นภาพของท่านในความทรงจำของเรา มันก็อาจจะเพียงแค่ทำให้เรารู้สึกว่ามีความปลื้มปิติ แต่ว่าก็ยังไม่เรียกว่าได้ เข้าถึงสิ่งที่เป็นสาระหรือแก่น ธรรมของท่าน ยังเรียกว่ายังอยู่ห่างก็ได้ จนกว่าจะได้สัมผัสกับ สภาวะธรรม ที่ท่านได้ประสบ หรือที่ท่านได้ชี้แนะ อันนั้นเนี่ยจึงจะ ประเสริฐกว่าหรือเป็นบุญยิ่งกว่า เพียงแค่ได้เห็นท่านเนี่ยนะก็จะว่าไปแล้วก็ยังไม่ได้ เห็นท่านอย่างแท้จริงก็ว่าได้ เพราะสิ่งที่เห็นก็เป็นเพียงแค่รูปขันธ์ของท่าน สิ่งที่เป็น แก่นสารนะหรือถ้าพูดภาษาสมัยใหม่คือตัวตนของท่านเนี่ย มันคือธรรมะที่ท่านได้ เข้าถึงหรือสภาวะธรรมที่ เป็น สิ่งหล่อเลี้ยงนะ ภูมิธรรมภูมิปัญญาของท่าน เห็นด้วยตาก็ยังไม่เรียกว่าได้เห็นอย่างแท้จริง เหมือนกับที่พระเจ้าได้ตรัสกับพระวักกะลิว่าเนี่ย เพียงแค่ เห็นท่านหรือแม้แต่ จับชายจีวรของพระองค์เนี่ยนะก็ยัง ไม่ถือว่าได้ เห็นพระองค์อย่างแท้จริง ต่อเมื่อได้เห็นธรรมเนี่ยนะจึงจะเห็นเราตถาคตนะ อันนี้ก็เป็นคำตรัสของพระเจ้านะ ที่ตรัสกับพระวักกะลิ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าได้เห็นตถาคตหรือได้เห็นเราตถาคต นั่นคือไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อนะแต่ว่าเห็นด้วยตาในหรือเห็นด้วยใจสัมผัสได้ด้วยใจ เพราะว่าธรรมะนี่มันไม่อาจจะเห็นได้ด้วยตา แต่ว่าจะเห็นได้ก็ด้วยใจ โดยเพราะ ปัญญาที่เข้าถึงธรรม อันนี้แหละคือ การเห็นที่แท้จริงนะ เห็นครูบาอาจารย์ก็เช่นเดียวกันนะมันก็ ไม่ใช่เห็นรูปร่างของท่านเห็น รูปขันธ์ของท่าน แต่ว่าได้เห็นสิ่งที่เป็นสภาวะธรรม ของท่านหรือว่าที่ท่านได้ชี้แนะที่ท่านได้สอน อย่างนี้แหละนะ จึงจะเรียกว่าเป็นบุญของเราอย่างแท้จริงนะถ้าเรา ได้เห็นถึงขนาดนั้น เราจะเห็นอย่างนั้นได้เนี่ยมันก็ต้องอาศัยการปฏิบัตินะ อาศัยการปฏิบัตินะ ด้วยนี้เนี่ยนะ เวลาเรามา ระลึกถึงหลวงพ่อคำเขียน เรามาบูชาคุณของท่าน ก็ไม่มีอะไรประเสริฐเท่ากับการที่เรา มาปฏิบัติตามคำสอนของท่านตามคำชี้แนะของท่าน อันนี้เรียกว่าปฏิบัติบูชา บูชาด้วยการปฏิบัติ สมัยก่อนเนี่ยในพระไตรปิฎกท่านใช้ว่าธรรมบูชานะปฏิบัติบูชานี่มันเป็นคำที่มาทีหลังนะแต่ก่อนท่านใช้คำว่าธรรมบูชา บูชาธรรมเนี่ยไม่ใช่ด้วยอามิสด้วยดอกไม้ธูปเทียน เครื่องหอมนะแต่ด้วยการ ปฏิบัติ ให้ธรรมะนั้นมันเกิดขึ้นกับเนื้อกับตัวกับใจของเรา และเมื่อมาถึงวันที่เราระลึกถึงหลวงพ่อหรือว่าเป็นวันที่เขาเรียกว่าสมมติว่าเป็นวันบูชาคุณของหลวงพ่อเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรที่ประเสริฐเท่าการที่เรามาปฏิบัติ หลังจากที่ได้ฟังธรรมจากท่านแล้ว ก็ นำธรรมะที่ท่านสอนที่ท่านชี้แนะนั่นแหละมาปฏิบัติ ปฏิบัติที่ว่าเนี่ยนะ หน้าที่สำคัญคือ การภาวนาหรือการทำกรรมฐาน ซึ่งคือการฝึกจิต หรือบำเพ็ญเพียรทางจิต พวกเราก็ทราบดีนะว่าการ ปฏิบัติธรรมหรือว่าการทำกรรมฐานหรือภาวนาเนี่ยเป็นของดีเป็นของประเสริฐ ที่จะนำพาเราไปสู่สิ่งที่ประเสริฐ ประเสริฐยิ่งกว่า ลาภยศสรรเสริญ หรือว่าความสุขทางโลกหรือความสุขแบบโลกโลก มันได้แก่ มาความสงบเย็น ปลอดโปร่งจากกิเลสไกลจากความทุกข์ แต่ก็ต้องตระหนักไว้อย่างหนึ่งนะว่านะเวลาเราลงมือปฏิบัติแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น กับใจของเราหรือกับกายของเรา บ่อยครั้งเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ เราไม่ปรารถนา เช่นความหลงความฟุ้งความเครียดความทุกข์ อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนต้องเจอนะเมื่อ ลงมือปฏิบัติ อย่าไปคาดหวังว่ามันจะมีแต่สิ่งดีๆเช่นความสงบความโปร่งโล่งเบาสบาย นะความปลาบปลื้มปิติ ความสดชื่นแจ่มใสความตื่นรู้เบิกบาน ทางตรงข้ามนะสิ่งที่ ทุกคนต้องเจอเนี่ยมันก็คือความหลงความฟุ้งความเครียด นะบางทีอาจจะรวมไปถึงความร้อนรุ่มความกลัดกลุ้ม ความท้อแท้ มันจะประดังประเดเข้ามา แต่ว่านั่นไม่ใช่เป็นปัญหาไม่ใช่อุปสรรค จะว่าไปมันกลับเป็นสิ่งที่ดีก็ได้สำหรับนักปฏิบัติ เพราะว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยมา เพื่อเราได้เปลี่ยนนะ ให้เป็นสิ่งดี หลวงพ่อเขียนท่านจะ พูดถึงคำว่าเปลี่ยนอยู่บ่อยๆนะ ท่านบอกเนี่ยภาวนาคือการเปลี่ยนผิดให้เป็นถูก เปลี่ยนทุกข์ให้เป็นความไม่ทุกข์เปลี่ยนโกรธให้เป็นความไม่โกรธ เปลี่ยนหลงให้เป็นความไม่หลง ท่านจะพูด ทำนองนี้บ่อยมากนะ ภาวนาคือการเปลี่ยน เพราะท่านรู้ว่าเนี่ย เมื่อเราลงมือภาวนาเนี่ยนะมันก็จะ เจอความผิดเจอความฟุ้งเจอทุกข์เจอความโกรธเจอความหลงสารพัด แต่นั่นเป็นธรรมดาแล้วก็เป็นของดีด้วย เพราะมันมาเพื่อ ฝึกให้เรารู้จักเปลี่ยน สุดท้ายก็เปลี่ยนแล้วให้กลายเป็นดี นักปฏิบัติเนี่ยต้อง วางใจให้ถูกนะ เพราะบางคนมาเนี่ยด้วยความหวังด้วยความคาดหวังว่ามันจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น ความเบาสบายความรู้เนื้อรู้ตัว ความตื่นรู้ ความปลอดโปร่งโล่งแจ่มใส แต่ว่าสิ่งที่เจอมันตรงข้าม แต่นั่นแหละนะก็คือ หน้าที่ของเรานะ ที่เป็นนักภาวนา คือเปลี่ยนนะ เปลี่ยนผิดให้เป็นถูก เปลี่ยนทุกข์ให้เป็นความไม่ทุกข์เปลี่ยนโกรธให้เป็นความไม่โกรธเปลี่ยนหลงให้เป็นความไม่หลง ต้อนรับสิ่งเหล่านี้ ท่านก็บอกว่าเนี่ย นักภาวนาหรือนักปฏิบัติถ้าปฏิบัติเป็นนะ จะยิ้มนะ จะยิ้มให้กับความหลง จะยิ้มให้กับความทุกข์ จะยิ้มให้กับความฟุ้ง ไม่ได้มีอาการ หน้าดำคลั่งเพร่งหรือว่ามีอาการ รังเกียจหรือเกี่ยงงอน หรือว่า อยากจะรมรันพันตูนะกับ สิ่งเหล่านั้นเลย ที่จริงกับตรงข้ามนะยิ้มนะ มันหลงก็ยิ้มให้มันมันทุกข์ก็ยิ้มให้มัน มันเครียดก็ยิ้มให้มัน หรือถึงกับหัวเราะเลยนะหัวเราะความหลงหัวเราะความทุกข์ หัวเราะความเครียดหัวเราะความฟุ้งเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่วัดนะถึง ความก้าวหน้าของนักปฏิบัติ ถ้ายังยิ้มให้ความหลงไม่ได้ยังยิ้มให้ความทุกข์ไม่ได้ยังยิ้มให้กับความเครียดไม่ได้นะอันนี้ก็ยังถือว่า ยังไม่ก้าวหน้า ไม่ใช่ว่า ความก้าวหน้าคือ ไม่ฟุ้งไม่หลงไม่ทุกข์ไม่ใช่ ความก้าวหน้าไม่อยู่ที่ว่าไม่ได้มีความคิดสารพัด ไม่ใช่นะ แต่อยู่ที่ว่าสามารถจะยิ้มให้กับมันได้ไหม เมื่อยิ้มให้กับมันได้เนี่ยมันก็ เท่ากับว่าเราวางใจวางท่าทีได้ถูกกับสิ่งนั้น และจากนั้นเนี่ยการเปลี่ยนนะ ผิดให้เป็นถูกเปลี่ยนทุกข์ให้เป็นความไม่ทุกข์เปลี่ยนโกรธให้เป็นความไม่โกรธเปลี่ยนหลงให้กลายเป็นความไม่หลงก็จะเกิดขึ้น เปลี่ยนด้วยอะไรนะเปลี่ยนด้วยสติ เวลาหลงขึ้นมาเนี่ยนะ มีสติเมื่อไหร่เนี่ย หลงก็กลายความไม่หลงเวลาโกรธเกิดขึ้นในใจ มีสติเมื่อไหร่หรือมีความรู้ตัวเมื่อไหร่นะมันก็กลายเป็นความไม่โกรธ มีความเครียดมีความฟุ้งเมื่อไหร่พอมีสติ นะ เห็นมันนะ มันก็กลายเป็นตรงข้ามไป กลายเป็นความไม่ฟุ้งเป็นความไม่ เครียดไป หลวงพ่อท่านสอนท่านหลวงพ่อท่านสอนเน้นย้ำอยู่เสมอนะ จะว่าเป็นการให้กำลังใจพวกเราก็ได้นะเวลาปฏิบัติแล้วมันมีความหลงเยอะเนี่ย ท่านบอกว่าเนี่ย ความหลงเนี่ยมันไม่ใช่ผิดนะ มันเป็นความรู้ต่างหาก หลายคนพอปฏิบัติไปโอ้มันหลงฟุ้งมากเหลือเกิน รู้สึก ท้อแท้รู้สึกผิดหวัง บางทีก็ลงโทษตัวเอง โบยตีกราดเกรี้ยวตัวเอง ว่าฉันไม่ได้เรื่องฉัน ปฏิบัติไม่เอาไหน หรือว่าฉันไม่มี หวังนะที่จะภาวนาได้เพราะมันหลงเหลือเกิน อันนี้พอไปคิดว่าหลงนี่คือผิดนะ แต่จริงมันคือความรู้ต่างหาก หรือพูดอีกอย่างนึงคือมันคือสิ่งที่ควรรู้ หลงเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรรู้นะเช่นเดียวโกรธเนี่ยก็ไม่ใช่ผิดนะมันเป็นสิ่งที่ควรรู้ ทุกข์ก็เช่นกันนะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิด มันคือความรู้หรือสิ่งที่ควรรู้ต่างหาก เวลาหลงขึ้นมานะ สิ่งที่ควรทำคือรู้ว่าหลง แค่นี้ก็ถือว่าปฏิบัติแล้ว แค่นี้ก็ถือว่า ทำถูกแล้วล่ะ ไม่ใช่ไม่หลงเลยนะแต่ว่าพอมันหลงก็รู้ ความหลงคือสิ่งที่ควรรู้เนี่ยข้อแรกคือ รู้ ว่าหลงหรือรู้เมื่อมีความหลงเกิดขึ้น อันนี้ก็ถือว่า ทำให้สติเจริญก้าวหน้า และต่อไปเนี่ยก็ รู้ว่าความหลงเนี่ยมันมีอาการ หรือมันมีหน้าตาอย่างไร ความหลงก็ดีความเครียดก็ดีความฟุ้งก็ดี ความโกรธก็ดีความคับแค้นความเหงา พวกนี้เนี่ยมันก็ มีอาการ แตกต่างกันไป เราควรจะรู้ว่า มันมีอาการอย่างไร หรือว่าเรารู้ว่าหน้าตามันเป็นอย่างไร นี่คือสิ่งที่ควรรู้นะ รู้ว่าความหลงนี่มันเป็นยังไงมันก่อให้เกิดอาการอย่างไร กับกายและใจเป็นเบลอๆนะ เหมือนกับสลึมสลือ หรือว่าความโกรธเนี่ยมันมีอาการอย่างไรมันทำให้ร้อนเผา ทำให้หัวใจเต้นเร็วนะ ทำให้ มือไม้เกร็งนะ ความเบื่อความเซ็งเนี่ยมันมีอาการอย่างไร ไอ้พวกนี้คือสิ่งที่ควรรู้นะ เพราะว่าพอมันเกิดขึ้น เราก็จะรู้ทันได้ไว เวลาโกรธขึ้นมาแล้วโหมันร้อนหัวใจเต้นเร็ว แค่มารับรู้หัวใจที่เต้นเร็วแค่มารับรู้ลมที่หายใจเข้า หายใจออกที่มัน เรรวนหรือว่าหายใจถี่สั้นเนี่ย แค่มารู้ตรงนี้เนี่ยโอ้มันก็ช่วยทำให้ ไอ้ความโกรธเนี่ยมันกลายเป็นความไม่โกรธ ไปได้เหมือนกัน ความเครียดก็เหมือนกันนะมันมีอาการอย่างไรมันก่อให้เกิดอาการอย่างไรกับกายและใจ นี่คือสิ่งที่ควรรู้นะ แล้วก็รู้ไปถึงขั้นว่า มันมาแล้วก็ไปมันเกิดแล้วก็ดับ มันไม่เที่ยง แล้วก็มันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันควรจะรู้ไปถึงขั้นนี้นะ เพราะถ้าไม่รู้เนี่ยนะ ก็ไปยึดว่าหลงนี่คือเราเราหลง ความหลงเป็นของเรา เวลาโกรธขึ้นมานี่ก็ เกิดความสำคัญหมายว่าเราโกรธความโกรธเป็นของเรา มันจะเกิดความ ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นของเราขึ้นมาทันที แต่พอเราเห็นมันบ่อยๆหรือรู้จักมัน ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันไม่ใช่เรา แต่ก่อนนี้เผลอเป็นเราทุกทีนะ อันนี้เราไปถึงความเจ็บความปวดด้วยนะ มันมาแล้วก็ไปถ้าเรารู้นะ แต่ถ้าเราไม่รู้เนี่ย บางทีก็ไปปรุงให้มัน ยืดยาวต่ออายุให้มัน หรือยิ่งกว่านั้นคือไปยึดว่าเนี่ย เราปวดความปวดเป็นของเราทั้งที่มันก็แค่ปวดกายหรือกายปวดเท่านั้นเอง อันนี้แหละคือสิ่งที่คือความหมายที่หลวงพ่อพูดนะว่าเนี่ย ความหลงเนี่ยมันไม่ผิด มันคือความรู้ต่างหากหรือมันเป็นสิ่งที่ควรรู้ต่างหาก และหน้าที่ของเราเนี่ยในฐานะนักภาวนาคือมารู้ตรงนี้แหละ แต่บางคนเนี่ยหรือส่วนใหญ่เนี่ยไม่สนใจที่จะรู้ ว่าความหลงมันเป็นยังไง มันมีลักษณะอย่างไร เพราะคิดแต่จะหวังความสงบหวังความ โปร่งเบา หรือว่า หวังความผ่อนคลายใจกาย พอเจอ อารมณ์พวกนี้ขึ้นมานะ ก็เกิดอาการโวยวายตีโพยตีพาย จริงๆถ้าเป็นนักปฏิบัติแท้จริงเนี่ยพอ มีสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ใจมันสงบนะ มันก็แค่ ดูมันเฉยๆหรืออย่างที่พูดสักครู่ว่าเห็นมันก็ยิ้ม นะยิ้มให้ความหลงยิ้มให้ความทุกข์ยิ้มให้ความโกรธ ไม่ได้คิดตั้งตัวเป็นปฏิปักษ์กับมัน เวลาเห็นแล้วเนี่ยนะหลวงพ่อท่านบอก ก็ นะท่านก็ใช้ว่า คำว่าเนี่ยมันก็คืออาการที่ วางเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ ไม่ว่าบวกหรือลบ ไม่ว่าดีใจเสียใจ ก็ ความสงบเกิดขึ้นก็ ไม่ได้ลิงโลดอะไร เวลาเกิดความฟุ้งเวลาเกิดความว้าวุ่นขึ้นมาก็ มันก็เป็นสักแต่ว่าอารมณ์ที่ผ่านเข้ามาในใจ ท่านบอกเนี่ยถ้าเนี่ยนะมันคือวิปัสสนา ก็คือการที่มองเห็นสิ่งต่างๆด้วยใจที่เป็นกลาง ด้วยความรู้สึกที่เป็นกลาง แต่ถ้าบอกโอ๊ยโอ๊ยมันฟุ้งเหลือเกินโอ๊ยไม่ไหวแล้วมันเครียดเหลือเกินอย่างนี้ไม่ใช่วิปัสสนาแล้ว นะ ถ้าอยากจะ ฝึกให้เป็นวิปัสสนานี่ก็ คือ ไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นบวกหรือเป็นลบ จะฟูหรือแฟบจะสุขหรือทุกข์ นะ เราก็ วางเฉยต่อสิ่งนั้น ก็แค่ดูเฉยๆหรือว่าเรียกว่าวางใจเป็นกลางต่อสิ่งนั้น อันนี้แหละที่ เรียกว่ารู้ซื่อๆนะรู้ซื่อๆรู้เฉยๆไม่มีการเลือกที่รักมักที่ชังว่าสุขเอา ทุกข์ไม่เอา สงบเอา ฟุ้งไม่เอา อย่างนั้นมันก็เป็นแค่สมถะ มีการเลือกที่รักมักที่ชัง แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นวิปัสสนาแล้วเนี่ยนะ อะไรเกิดขึ้นก็แค่ดูมันหรือ วางใจเป็นกลางเรียกว่ารู้ซื่อๆรู้เฉยๆ แล้วก็ยิ่งกว่านั้นคือยังยิ้มให้มันได้ แม้ว่ามันจะเป็นอารมณ์อกุศลก็ตาม เพราะรู้ว่านะมันมาให้เราเรียนรู้ นะ มันมีอะไรที่จะสอนเรามากมาย นะ สอนเราให้เข้าใจนะ ถึงเรื่อง ความไม่เที่ยงของ สังขาร ให้เราเข้าใจเรื่อง ความเป็นทุกข์ของสรรพสิ่งทั้งรูปธรรมและนามธรรม แล้วสอนเราให้รู้ว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นเราเป็นของเราเลย งั้นถ้าเรารู้จักวางใจแบบนี้นะ การที่เราจะ รู้จักรักษาใจ รวมทั้ง ชีวิตของเราให้เป็นไปในทางสายกลางเนี่ย มันก็จะเป็นไปได้ง่าย ทางสายกลางเนี่ยมันไม่ใช่ว่า ปลนเปลือด้วยกิเลสด้วยกามสุข ที่เรากามสุขาริการนุโยค หรือว่าทรมานตน อย่างฤาษี ชีไพร ที่อดอาหาร หรือว่ายืนขาเดียว เป็นปีๆ จน ต้นไม้หรือเถาวัลย์เนี่ยพัน ทั้งร่างทั้งตัวเนี่ย อันนั้น มันก็ใช่นะมันเป็นทางสุดโต่ง ที่ไม่ใช่ทางสายกลางแต่ว่าทางสุดโต่งเนี่ย มันยังรวมไปถึงการที่เรา ปล่อยใจไปตามกิเลส หรือไม่เช่นนั้นก็บังคับจิต บังคับความคิด ทางสายกลางคือ ไม่ต้านนะแล้วก็ไม่ตาม ความคิดมาก็ไม่ได้ตามมันตะพึดตะพือแต่ก็ไม่ได้ต้าน ชนิดกดข่มมัน ทางสายกลางคือไม่เผลอแล้วก็ไม่เพ่ง เผลอนี่ก็ไม่ใช่เพ่งก็ไม่ถูก แต่คือการรู้ซื่อๆนะ ซึ่งก็ เกิดขึ้นได้เนี่ยเมื่อเรารู้จัก เห็นไม่เข้าไปเป็น การภาวนาเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยคือการฝึกให้ รู้จักเห็น อันนี้ก็เป็น คำที่หลวงพ่อเนี่ย พูดบ่อยมากเลย เห็นไม่เข้าไปเป็น เราจะเปลี่ยนหลงให้กลายเป็นความไม่หลงเปลี่ยนทุกข์ให้กลายเป็นความไม่ทุกข์ได้เนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วคือมันต้องมีสติ เพราะสติเป็นตัวเปลี่ยน แต่สติทำหน้าที่เปลี่ยนได้เพราะว่า มันคือตาในที่ทำให้เห็น เห็นแล้วไม่ค่อยไปเป็น เมื่อเห็นแล้วเนี่ยมันก็หลุดออกมาพาจิตหลุดออกมาจากอารมณ์นั้น ไอ้ที่เคยยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์นั้นมาเป็นเราเป็นของเราเนี่ยมันก็เปลี่ยนไป แล้วก็รู้ว่ามันไม่ใช่เรา ถอนใจออกมาอยู่ห่าง สิ่งที่เกิดขึ้นก็กลายเป็นสิ่งที่ถูกเห็นไป ความฟุ้งก็ถูกเห็นความกลัวก็ถูกเห็น ความเครียดก็ถูกเห็นความสงบก็ถูกเห็น มันไม่มีการ ถลำเข้าไป กลายเป็นผู้เป็น และตรงนี้ที่มันทำให้เกิดความอิสระขึ้นมา รวมทั้งทำให้เกิด การเรียนรู้และเข้าใจ ในธรรมชาติของอารมณ์ต่างๆ และตรงนี้แหละนะที่ มันจะพาไปสู่ภาวะที่ว่า ไม่เป็นอะไรกับอะไรนะ ไม่เป็นอะไรกับอะไร ไม่ว่า จะเป็นสิ่งภายนอก รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทรัพย์สินเงินทอง ผู้คน หรือว่าอารมณ์ภายใน ไม่เป็นเจ้าของสิ่งใด แล้วก็ไม่เป็นปฏิปักษ์กับสิ่งใด มันเป็นเพราะอิสระอย่างแท้จริง ซึ่งถ้าเราเข้าถึงภาวะเช่นนั้นเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยได้เห็นหลวงพ่ออย่างแท้จริง ได้เห็นสภาวะธรรมหรือได้เข้าถึงสภาวะ ที่เป็นแก่นแท้ของท่าน มันจะไม่ใช่เป็นการเห็นด้วยตาเนี่ยเป็นการสัมผัสด้วยใจ ซึ่งก็ทำให้เรา ตระหนักว่า แท้จริงหลวงพ่อท่านก็ไม่ได้ อยู่ที่ไหน แล้วก็ยังอยู่กับเราเสมอแล้วก็ไม่ได้อยู่เฉพาะเวลาเราระลึกหรือคิดถึงท่าน แต่ว่าท่านอยู่กับเราตลอดเวลา ตรงนี้แหละนะที่ มันจะเป็นอานิสงส์การบูชาคุณด้วยการปฏิบัติ มันเป็นการบูชาคุณอย่างแท้จริงที่จะ ทำให้เรา มีที่พึ่งที่แท้ เพราะครูบาอาจารย์ก็จะอยู่กับเรา ตลอดเวลา จะเรียกว่าช่วยปกปักรักษาเราก็ได้ ผ่านความรู้สึกตัว ผ่านสติผ่านปัญญา ที่เข้าใจ สัจธรรมความจริงของรูปธรรมนามธรรม ตรงนี้แหละนะมัน คือรางวัลนะของการ บูชาคุณครูบาอาจารย์ ด้วยการปฏิบัติ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเนี่ยควรจะหมั่นทำอยู่เสมอ แม้ว่าจะลำบากเพียงใด แต่ก็อย่างที่บอกนะ ถ้าเราวางใจให้ถูกเนี่ย อุปสรรคหรือว่านิวรณ์ต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เลวร้ายอะไร มันมาเพื่อให้เราเรียนรู้มันมาเพื่อสอนเรา เพื่อเราได้เข้าถึง นะ ครูบาอาจารย์อย่างแท้จริง